สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนลำเพลินครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องเสี่ยเอ JO1 Official นะครับ กะมื้อนี้ครับวันที่ 12 นะครับ ตุลาคม 2567 นะครับ กะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาแสดงที่สนามห้างเยส บางพลีสมุทรปราการนะครับ พี่น้อง ก็ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับผม การตั้งเวทีเนาะพี่น้อง การตั้งเวทีของทีมงานเนาะ ตอนนี้เวทีกะได้ ตอนนี้เวทีกะได้ประมาณ 70% แล้วเนาะพี่น้องครับผม นี่ตอนนี้รถสังกะสีกะได้มาจอดรอที่สิอันกั้นสังกะสีแล้วพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนี่ก็เป็นทีมงานนะครับผม สวัสดีครับผม โอ้ ช่องไหนครับเนี่ย
JO2
เนี่ยครับผม
Official พงษ์ JO2 Official ครับ สวัสดีครับ
สุดยอดเลย
ครับผม
มีหมวกมาด้วย
มีหมวก มีหมวก
โอ้ นี่ครับ ช่อง
JO2
พงษ์ JO2 Official นะครับ
ครับ ผม ฝากด้วยนะครับผม
ฝากติดตามนะครับเด้อพี่น้อง
ครับ
ยอดครับผม
21 ท่าน ขอบคุณมากครับ คุณลำพึง ชื่อห้าง
นี่เลยพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม
JO1 ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ ขอบคุณครับ เห็นไลฟ์อยู่ครับ นี่เจอช่องรุ่นพี่นะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
JO1 Official รุ่นพี่ รุ่นพี่ครับ นี่ผมเป็นรุ่นน้อง รุ่นน้อง รุ่นน้อง วันนี้มาเจอกัน รุ่นพี่กับรุ่นน้อง รุ่นพี่กับรุ่นน้องเจอกันครับ
นี่นะ โอเค อันนี้ก็พี่สองนะครับ พี่สอง JO1 นะครับผม
JO1 มาสองช่องแล้วครับวันนี้ เอา JO2 เราจะน้อยหน้านะครับ อยู่ไหน รายงานตัวด้วยครับ
เนี่ยพี่น้องบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้กะหน้างานกะแดด พื้นที่กะกว้างขวางครับ เป็นสนามลาดยางคอนกรีตนะครับผม นี่เพิ่นกะเวทีเพิ่นกะขึ้นได้ จอก็กำลังเริ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรถไฟนะครับผม รถไฟแสงสี แล้วก็นี่ครับ ฮ้านมิกนะครับ อยู่ตรงนี้เลย นี่ครับ อันนี้ก็ทีมงานเบื้องหลังนะครับ เจ๊กรครับผม สวัสดีครับ โอ้ ได้หยังกินเนาะครับผม โอ้ ยอดครับ สุดยอดครับผม โอ้ ฮ้อน แดดดีครับมื้อนี้ <laughs> ยอดครับผม นี่แหละเนาะพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม เพิ่นก็เดินทางมาจากพุ้นเนาะ เดินทางมาแต่ระยองนะครับผม ก็พากันมาแล้วก็มาตั้งเวที ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงกับเวทีก็ โอ้ย สิแล้วแล้วพี่น้อง เหลือติดจอ LED อีกหน่อยหนึ่ง เหลือติดจอติดไฟนะครับ ก็สิเสร็จแล้วนะพี่น้องนี่ บรรยากาศก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง มันเป็นรถนะครับ รถขนชุดขนอุปกรณ์นะครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นจุดนะครับ จุดปักหมุดมาเลยพี่น้อง ผู้ใดบ่รู้ว่าอยู่หม่องใดปักหมุดมาเลยนะครับ ห้างเยสบางพลีนะครับ สมุทรปราการ กะสถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับผม นี่บรรยากาศรอบๆ กะประมาณนี้พี่น้อง ศิลปินหมอลำกะหลายๆ ผู้หลายๆ คนก็มาแล้วเนาะพี่น้อง ก็มาหลายคนแล้ว ก็เดี๋ยว พี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจนะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ห้างเยสบางพลีนะครับ มื้ออื่นเล่นอยู่พระประแดงนะครับ พระประแดงอาร์เคดนะครับผม กะไปให้กำลังแรงใจกันได้นะครับผม แล้วกะวันที่ 14 กะทางวันที่ 14 ก็เล่นอยู่ปราจีนนะครับผม ผมจำสถานที่บ่ได้ อยู่ทางปราจีนนะครับ ก็ไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม หันผู้ใดมาบ่ได้นะครับ หรือไปเบิ่งสถานที่บ่ได้ จัดงานบ่ได้กะ เพิ่นมีกลุ่มปิดนะครับ เหมา 3 วันครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 13 14 นะครับ ราคา 345 บาทนะครับ 345 บาท หรือจะแยกเป็นวันนะครับ วันละ 119 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยนะพี่น้อง นี่พี่น้องก็เป็นบรรยากาศครับ นี่ก็หม่องอยู่หม่องเซาก็สิประมาณนี้ครับผม นี่เป็นทีมงานกะนอนเอาแรงแผนกไผแผนกมันนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมไฟนะครับผม งานไฟทีมงานหยังนะครับผม นี่ก็ทีมงานสังกะสี โอ้ นี่พี่น้อง นี่ก็ นี่ครับพี่บิวตี้ คนที่กางเต็นท์ให้อีหล่านะครับ ยกของให้อีหล่านะครับผม ก็ครับพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้มาชมความอลังการตะเวนแท้แน่นอนครับผม บรรยากาศก็แดดดีครับ โอ้ แดดครับ
แดดกลางวันนี่คือแดดนี่เย็นมา
ครับ นี่พี่น้อง เพิ่นก็เริ่มตั้งสังกะสีกันแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้แหล้วพี่น้อง รอแผนก แต่ละแผนกนะครับ ก็จะมีแผนกโครงสร้างนะครับ แผนกฉาก แผนกจอ แผนกไฟนะครับ เครื่องเสียงนะครับผม ก็เป็นแผนกแผนกไปนะครับ งานทุกงานก็แบ่งแยกแบ่งแผนกกันออกไปนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ขั้นลดขั้นตอนลดหลายๆ อย่างนะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง แดดครับผม นะ นี่แหละเนาะพี่น้อง เบิ่ง ตอนนี้ก็ นี่ก็เป็นรถขนอุปกรณ์ไฟ อุปกรณ์หยังนะพี่น้อง บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง หน้างานก็หลายคน หลายผู้หลายคนก็อาจจะบ่เคยเห็นบรรยากาศก่อนที่สิเริ่มแสดงนะครับ เป็นจั่งใดนะครับผม ผู้เป็นหมอลำก็ โอ้โห สุดยอดครับผม อดทนแดด ทนแดด ทนฝน ทนร้อนนะครับ สุดยอด ก็จะได้เป็น อันบ่ใจฮักมักแท้ๆ เนาะพี่น้อง ก็สิอยู่บ่ได้ดอกเนาะ แดด ทั้งแดด ทั้งลม ทั้งอันนี้ปานนี้เนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ วันนี้นะครับ มาให้กำลังแรงใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ที่สนามห้างเยศบางพลีนะครับ สมุทรปราการนะครับผม นี่พี่น้อง ปักหมุด ปักหมุดกันมาได้เลยครับผม ปักหมุดกันมาได้เลยนะครับ สนามห้างเยศบางพลีสมุทรปราการนะครับผมนี่ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง คลิปหน้าว่ากันใหม่ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ช่อง JO1 Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ